เครื่องด้านในนะคะ น้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มนะคะ ไม่มีสนิมนะคะ เป็นเครื่องที่เป็นเครื่องเดิม ไม่มีการยกแล้วก็เข้ามาสวมใหม่อย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้เนาะ เครื่อง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับน้องแนนอีกแล้วนะคะ ลูกค้าในรายการพรีเมียมคาร์นะคะ วันนี้นะคะน้องแนนก็มาแนะนำนะคะ เจ้า Suzuki Swift คันนี้เลยนะคะ ปี สองพันสิบสี่ ตัวท็อปสุดนั่นก็คือตัว RX นั่นเองนะคะ วันนี้เนาะก็เดี๋ยวมาดูนะคะว่าคันนี้จะสวยขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวราคาน้องแนนไปบอกท้ายคลิปเอาดีกว่าเนาะจะได้รอลุ้นกันเดี๋ยวเรามาชมด้านหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ ก่อนที่จะไปดูภายในนะคะ เดี๋ยวน้องแนนจะพามาดูด้านหน้าก่อนนะคะ มาเลยค่ะ ตัวนี้เนาะ Suzuki Swift ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ลูกค้าตัวท็อปสุดของปีอ่ะจอดอยู่ตรงนั้นก่อนค่ะ เดี๋ยวรอน้องแนนแป๊บนึง โอเค ก่อนจะไปชม ห้องเครื่องด้านในนะคะ เดี๋ยวน้องแนนให้ดูภายนอกก่อนเนาะตัวนี้นะคะ เป็นรถ Minor Change ของปี สองพันสิบสี่ นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสี่ เลย ด้านหน้ากระจังด้านหน้าส่วนบนนะคะ จะเป็นสีดำนะคะ เป็นพลาสติกเนาะแล้วก็ติดโลโก้โครเมียมของ Suzuki ไว้ตรงนี้นะคะ เพื่อให้เด่นชัดมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ดูเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะคะ ก็คือมีสีดำมาตัดนั่นเองเนาะแล้วก็ส่วนสเกิร์ตด้านหน้านะคะ หรือว่ากันชนนะคะ เป็นสีแดงตัดดำนะคะ นี่มีช่องลมด้านล่างให้ด้วยเนาะแล้วก็ตรงนี้นะคะมีไฟตัดหมอกนะคะมาให้พร้อมเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ ไฟนะคะโปรเจคเตอร์นะคะเป็นไฟเดิมของโรงงานนะคะ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรนะคะ เพราะว่ารถไม่เคยชนนะคะรถไม่เคยทำสีนะคะ ลูกค้ามาอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานบ้างเล็กน้อยนะคะ ก็อย่าไปซีเรียสตรงนั้นนะคะ ลูกค้ามันต้องมีบ้างนิดๆหน่อยๆนะคะรถใช้งานเนาะถ้าไม่เคยโดนอะไรมาเลยนี่ก็คือซื้อมาจอดอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ซื้อมาใช้งาน มา ไม่ต้องตกใจนะคะ ว่าทำไมถึงดำตัดแดงแบบนี้นะคะ ลูกค้าเป็นระบบการ save นะคะ น่าจะเป็น save ของการใช้ค่าใช้จ่ายของทางนู้นนั่นเองเนาะทางเราไม่ save อยู่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือจะได้ด้านคานหน้าแดงนะคะ ด้านข้างก็แดงอาจจะมีดำนิดนึงนะคะ แล้วก็ไฟเป็นใบโรงงานนะคะ ตัวนี้เนาะ แล้วก็เครื่องด้านในนะคะ น้ำมันเครื่องไม่มีเยิ้มนะคะ ไม่มีสนิมนะคะ เป็นเครื่องที่เป็นเครื่องเดิม ไม่มีการยกแล้วก็เข้ามาสวมใหม่อย่างแน่นอนนะคะ ตัวนี้เนาะ เครื่องอ่าตัวนี้เป็นเครื่องสามสูบนะคะ เครื่องพันสองนะคะ ลูกค้าเครื่องเดิมอะไรเดิมหมดนะคะ ยกเว้นของเหลวในเครื่องนะคะ ก็คือทำการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันให้เรียบร้อยแล้วไม่ว่าจะเป็นหม้อพักน้ำสำรองเราก็ไม่ลืมที่จะดูแลให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านอื่นกันบ้างดีกว่า ปึ๊บ สีสันสีแดงแบบแสบตากันไปเลยทีเดียวนะคะ ไปจอดที่ไหนนะคะเอ่อหรือจะ ไว้ที่ไหนนะคะ ก็คือจำได้เลยว่ารถเราสีแดงจ๋าเลยนะคะ ตัวนี้เนาะ ได้ไปไม่เสียใจอย่างแน่นอน อย่างที่น้องแนนบอกว่ามันเป็นตัวท็อปสุดนะคะ ภายนอกว่าสวยแล้วนะคะ ได้ครบคันแล้วนะคะ จะไปดูจะพาไปดูภายในเนาะว่าได้อะไรเพิ่มมากขึ้น แต่ก่อนจะไปภายในอ่ะโอเค เดี๋ยวน้องแนนพาดูด้านข้างของตัวรถก่อนดีกว่าค่ะ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้านะคะ ลูกค้ามี ไฟเลี้ยวให้ในกระจกมองข้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพับไฟฟ้าตรงนี้เลนก็ปรับไฟฟ้าอีกเช่นกันนะคะ ตัวนี้เป็นขอบ สิบหก นะคะ ยางใหม่นะคะ เป็นแม็กเดิมของ Suzuki Swift เนาะ แล้วก็นี่เลยเป็นชื่อเครื่องเขานะคะ วี วี ที ตัวนี้นะคะให้รถที่เป็นสีแดงนะคะ ตัดกับองค์ประกอบต่างๆที่เป็นสีดำนะคะ จะมีสีดำตัดชายล่างนะคะ ตั้งแต่ทั่วคันรถเลยนะคะ ลูกค้าไม่ไม่ได้ว่าตั้งแต่เนาะทั่วคันรถเลย มันก็จะให้ดูความมีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูมีมิติและลูกเล่นมากยิ่งขึ้นเนาะ กันสาดนะคะ มีติดให้ครบสี่บานนะคะ เป็นของ Suzuki Swift เลยรถคันนี้บอกได้เลยว่าเจ้าของดูแลมาดีมากๆเลยนะคะ กว่าเขาจะมาขายได้นี่เขาก็ตัดสินใจยากจริงๆนะคะ ลูกค้าเป็นเพราะว่าบ้านมีรถเยอะเนาะก็เลยเออไม่ได้ใช้งานแล้วปล่อยออกโอเคก็ นำเงินนะคะไปใช้ประกอบธุรกิจต่างๆ หรือใช้ในด้านอื่นเนาะตัวนี้นะคะ มีระบบล็อกปลดล็อกให้ระยะใกล้นะคะ ลูกค้านี่เลย มือจับนะคะเป็นโครเมียมนะคะ มีถ้วยรองมือเปิดที่เป็นโครเมียมกันรอยขีดข่วนระหว่างสีนะคะ ก็เข้าไปก็เป็นผู้หญิงหรือสาวๆใครมีแฟนนะคะ ปล่อยเล็บปล่อยอะไรไม่ต้องกลัวว่าสีจะร่อนหรือว่าจะมีรอยขีดข่วนเพราะว่าเขามีถ้วยรองมือเปิดมาให้เนาะอันนี้ก็เป็นส่วนที่เป็นกันกระแทกนะคะเผื่อเปิดประตูออกไปปั้งตรงอื่นก็จะกระเด็นกลับนะคะไม่ไม่ไม่ถึงตัวรถแต่ถ้าไม่โดนตรงนี้โดนที่อื่นก็เป็นนะคะ ก็ประมาณนี้เลยมีให้ทั้งด้านหน้าด้านหลังเนาะ ยางก็ยังใหม่นะคะ ลูกค้ามามาดูในส่วนของด้านหลัง กันบ้างดีกว่านะคะ ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายคู่ตัวนะคะ ได้รูปทรงมาแบบสวยงามนะคะ ไม่มีรอยแตกนะคะ แล้วก็ไม่มีรอยขีดข่วนหรือหินกระเด็นใส่นะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปนะคะ มีเซ็นเซอร์หลัง มีกล้องถอยหลังให้นะคะ มีกล้องมองหลังเนาะ ติดสเกิร์ตมารอบคันนะคะ อันนี้ก็คือสเกิร์ตที่มีท่อหลอกให้ด้วยก็จะค่อนข้างสวยนิดนึง Suzuki Swift นะคะ ดูได้เลยว่าตัวนี้เป็น Suzuki Swift RX นั่นเองนะคะ ตัวนี้เนาะ มาดูด้านในกันบ้างดีกว่า นอกจากโรงงานจะให้อะไรมาบ้างนะคะ ต้องถามว่าเจ้าของเดิมเขาให้อะไรมาด้วยนะคะ ตัวนี้ก็มีของแถมนะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องเสียงติดข้างในรถนะคะ นี่เลยลำโพงดอกใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ ลูกค้าฟังกันให้หัวใจสั่นกันไปเลยทีเดียวนะคะ ตัวนี้เนาะ เบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ สีดำทั้งคันนะคะ ลูกค้าสวยงามนะคะสำหรับภายในด้านหลังเนาะน้องแนนมาให้ดูอย่างนี้ดีกว่า ตรงนี้นะคะเป็น เบาะหนังนะคะทั้งหมดนะคะ ลูกค้าสีดำไม่มีรอยฉีกรอยขาดเลยนะคะ ลูกค้าเหมือนลูกค้าไม่ค่อยจะเอ่อเหมือนเจ้าของเขาเนาะไม่ค่อยจะได้ใช้ส่วนของด้านหลังมากสักเท่าไหร่นะคะ ถ้าสำหรับคนตัวสูงอย่างน้องแนนไม่เกินหนึ่งร้อยเจ็ดสิบก็นั่งข้างหลังไม่ลำบากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวมาดูฟังก์ชันภายในที่เขาให้มาบ้างดีกว่าว่ามีอะไรบ้างนะคะ พิเศษมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ประหยัดงบประมาณของคนซื้อคนที่สองนะคะ แล้วก็เอ่อเป็นเป็นการเจ็บตัวของคนที่ซื้อมาคนแรกเนาะแต่เราก็จะว่าเขาไม่ได้นะคะเขาตอนนี้เขามีเยอะนะก็เลยขายออกเนาะ ก็นะคะตัวนี้นะคะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดทั่วคันนะคะ ลูกค้าปรับกระจกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกระจกประตูหน้าหลังนะคะ ก็ปรับอัตโนมัตินะคะ เป็นออโต้เนาะ โอเค มีเสียงปลายท่อเล็กๆนะคะ อันนี้ก็คือปรับออโต้นะคะ ทุกบาอ่าเป็นบานหน้า โอเค กระจกไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ปกติ อันนี้เป็นระบบล็อกแล้วก็ปลดล็อกนะคะ แล้วก็นี่กระจกมองข้าง ปึ๊บ โอเค ใช้งานได้ปกตินะคะ มีลำโพงด้านหน้าคู่หน้าให้ด้วยเนาะ แล้วก็ประตูก็มีลำโพงให้นะคะ เดี๋ยวน้องแนนจะลองเปิดให้ฟังเนาะ เรามาดูด้านในกันบ้างดีกว่านะคะ ตรงนี้เนาะ ตัวปรับเบาะนะคะ เป็นปรับมือธรรมดานะคะ ลูกค้าตัวนี้เนาะเขาก็น้องแนนว่ามันใช้งานง่ายนะคะ ลูกค้ามันไม่ลำบากที่จะต้องแบบรออีกว่ามันจะถึงที่เรานะคะน้องแนนว่าแบบนี้สบายกว่าอะเลื่อนหน้าเลื่อนหลังถอยหลังได้ง่าย ๆ สบายเลย สิ่งที่พิเศษนะคะ ไปมากกว่านั้นก็คือนี่นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ เป็นปุ่ม push start นะคะ ในรุ่นใหม่ๆก็อ่ะโอเคมีอยู่แล้วเนาะ ที่แตกต่างจากรุ่น จี แอล เอ็กซ์ ทั่วไปนั่นก็คือ พวงมาลัย multifunction แบบนี้นะคะ ลูกค้าปลดเสียงลดเพิ่มนะคะ control ได้นะคะ ตัวนี้ก็คือปิดเสียงเปิดเสียงนะคะ บวกลบเสียงนะคะ แล้วก็ตัวนี้มีโหมด E Econ Mode ให้ด้วยนะคะ คือโหมดประหยัดพลังงานเนาะแล้วก็ที่สำคัญนะคะ ที่มีลูกเล่นมาให้เราเพิ่มนะคะ โดยการที่ประหยัดงบประมาณในกระเป๋าเราไปได้เยอะๆ แล้วก็ยังมีให้เราเล่นเพิ่มเติมนั่นก็คือเกียร์มือหรือ Paddle Shift นั่นเองเนาะ นี่เลยนะคะ นี่ลบนะคะ ลบเกียร์นี่บวกเนาะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับเลขไมล์อ่ะที่สำคัญเลย เป็นรถบ้านนะคะรถบ้านนะคะ ลูกค้าตัวนี้ไม่ใช่รถที่ไปซื้อข้างนอกมานะคะ ตัวนี้ลูกค้ามาขายให้ถึงที่เลย เลขไมล์อยู่แค่ หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยสามสิบสี่ กิโลนะคะ น้องแนนจะย้ำเสมอว่าในการใช้รถของคนหนึ่งคนนะคะ อัตราการใช้รถใหญ่ๆ หรือเครื่องเยอะๆ อย่างเงี้ยก็คือเอ่อปีนึงอ่ะสามหมื่นโลนะคะ ก็ถ้าเฉลี่ยแล้วรถน้องนี่ประมาณเจ็ดปีนะคะ ก็ไม่ได้ถือว่าเยอะเลยนะคะ ลูกค้า อ่ะโอเค มีส่วนไหนอีกล่ะ ด้านในเป็นสีดำล้วนนะคะ ก็ค่อนข้างจะมองยากนิดนึงเนาะส่วนตัว ตัวนี้นะคะมีกระจกมาให้นะคะ สาวๆนะคะ ที่ใช้รถเล็กๆน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ นี่มีกระจกแต่งหน้ามาให้ด้วย หรืออยากจะ วางอะไรไว้ตรงนี้วางไม่ได้นะคะ มีให้ได้นิดหน่อย มีให้ทั้ง มีแค่ด้านผู้ขับอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ตัวนี้ลูกค้าแถมรู้สึกว่าจะเป็น ไมค์ หรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะลูกค้านี่มีแถมมาให้ด้วยนะ สายยังไม่ได้เอาออกเลยก็คือให้มาหมดเลยขายแล้วก็คือขายยกคันเลย ไปทำอะไรมาก็คือไม่ได้เสียดายเลย เพราะว่า อนาคตข้างหน้าเขาก็จะเจอเจ้าของที่อยากจะมาดูแลเขาต่อลูกค้าคนเดิมก็เลยให้ของแถมที่เขาทำมานะคะ ไม่ว่าจะกี่ตังก็แล้วแต่เนาะเขายกให้เรามาหมดเลยนะคะ ตัวนี้นะคะมีหน้าจอนะคะเป็นดิจิตอลนะคะ มีบลูทูธมีอะไรให้ครบเสร็จสับเรียบร้อยนะคะ ใช้งานได้แบบสบายสบายสบายเลยนะคะ เกียร์ออโต้ด้วยขับง่ายนะคะ เหยียบ แต่เบรกแล้วก็แตะคันเร่งนิดนึงนะคะ ข้อควรระวังคืออย่าเหยียบผิดนะคะ ลูกค้าน้องแนนเคยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันด้านหน้าดีกว่าค่ะ ก็เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับคลิปรีวิวรถนะคะสไตล์น้องแนนนะคะ วันนี้นะคะก็จะจากกันไปไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้สำคัญมากๆ สี่ พี ของทางร้านนะคะ P แรกนั่นก็คือพรีเมียมค่ะนะคะ จะได้รถสวยๆ แบบนี้ไปใช้งานเลยนะคะพรีเมียมที่สองนะคะพรีเมียมเซอร์วิสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นก่อนการขายหลังการขายระหว่างการซื้อขายนะคะ เราก็ดูแลนะคะ มีรับประกันหลังการขายด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ส่วนพรีเมียมที่สามนะคะ ก็คือพรีเมียมไฟแนนซ์นั่นเองนะคะ เจ้าหน้าที่ธนาคารระดับประเทศนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารใหญ่ ๆ ของประเทศไทยอะไรนะคะ ที่ร้านเราก็มีให้บริการอีกเช่นเคยนะคะ ลูกค้าแล้วก็พรีเมียมที่สี่นะคะ ตัวนี้พรีเมียมฮาร์ดนะคะ ดูแลทุกระดับประทับใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการจัดสัญญานะคะ การต้อนรับตอนเข้ามานะคะ แล้วก็ตอนปล่อยรถนะคะ จะเห็นได้เลยว่าทุกคนเราจะยิ้มแย้มมากๆเลยนะคะ นี่ก็คือพรีเมียมที่สี่นั่นเองเนาะแล้วก็วันนี้นะคะ ก่อนจะปิดท้ายกันไปอย่างที่น้องแนนเกริ่นข้างต้นนะคะ เจ้า Suzuki Swift คันนี้นะคะ สวยๆ ด้านหลังน้องแนนนะคะ กับราคาแค่ สี่แสนนะคะ โอ้ยสามแสนค่ะลูกค้า โอ้โห จะเพิ่มราคาให้เขาอีกแล้ว สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน นะคะ อย่าตกใจเนาะไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะ ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดนะคะ ลูกค้าเป็นตัว RX นะคะ เครื่อง พันสองร้อย นะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่แค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้นะคะ วันนี้น้องแนนก็ขอจากไปพร้อมกับจะพาเจ้าสวิฟคันนี้นะคะ ไปท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ไปขายหน้าร้านนะคะ ถ้าเกิดใครสนใจนะคะ ที่จะจองทางออนไลน์นะคะ ทักเข้ามาที่เพจเราได้เลยเนาะจะมีน้องแอดมินนะคะทำการตอบคำถามต่างๆ ที่ลูกค้าสนใจเนาะวันนี้น้องแนนก็ขอพาน้องเข้าไปด้านหลัง วันนี้ก็ขอบคุณค่ะ